ครับสวัสดีครับมื้อนี้เฮากะมาอยู่กับรายการฟาร์มรู้คู่เกษตรนะครับมื้อนี้นะครับผมพามาพบกับเกษตรกรนะครับท่านที่ใช้พรีไบโอติกตาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์อยู่นะครับผมว่าเขาใส่กับอีหยังนะครับใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเฮามาสัมภาษณ์เกษตรกรกันเลยนะครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ครับพี่รบกวนแนะนำตัวนะครับพี่
ครับผมชื่อว่าเต้ยครับผม
ครับพี่เต้ย
อายุบ้านโคกศรีครับตำบลวันฟางอำเภอวันฟางจังหวัดขอนแก่น
อ๋อครับพี่
ครับผม
ครับ
เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่แหละ
ก็คือปัจจุบันนี้พี่เต้ยก็คือเลี้ยงเป็นควายไทย
แม่นครับเลี้ยงเป็นควายไทย
ครับ ครับผมอันนี้เป็นควายสวยงามบ่ครับ
ก็เริ่มพัฒนาครับผมหัวก็เลี้ยงหัวก็หัดเลี้ยงครับผม
พัฒนาสายพันธุ์มันบ่ครับ อ๋อครับพี่
ครับผม
ครับพี่เต้ยครับผมสอบถามครับพี่เต้ยรู้จักพรีไบโอติกตาผู้ใหญ่สัมฤทธิ์นี่จากช่องทางไหนครับพี่
ช่องทางออนไลน์ครับผม
ช่องทางออนไลน์
ครับผม
เป็นเฟซบ่ครับ
เป็นเฟซเป็นมันสิเด้งขึ้นมากแล้วก็ลองมันก็น่าทึ่งเขาก็ศึกษาเรื่อ
ครับ ครับ
งควายเอา
ครับ
อันนี้มันเป็นยาสำหรับ เฮ็ดให้ควายอ้วนพี่แล้วก็เฮ็ดให้มันติดเป็น
ครับ
ติดสัตว์ไว้ติดรอบไว้นั่นนะครับ
อ๋อครับผมพี่เต้ยรู้จักผลิตภัณฑ์พรีไบโอติกพ่อใหญ่สัมฤทธิ์มาจากช่องทางเฟซเนาะครับพี่เล่นเฟซแล้วก็เมืองว่าจังไดครับพี่ถึงจังค่อยตัดสินใจว่าลองสั่งมาใส่เมือง
แม่นครับผม เฮาก็
ครับ
เบิ่งไปเรื่อยๆเจ้าของก็รู้
ครับ
ก็อยู่ในขั้นตอนพัฒนาว่าเฮ็ดจังได๋ควายจังสิอ้วนสิพี่เนาะ
อืม
ก็เห็นเพิ่นโฆษณาเฮาก็ลองก็น่าเพิ่นมีการว่าเอ้าซึ่งเฮาก็อยากใส่ว่า
ครับ ครับ
ควายเฮาสิอ้วนสิพี่บ่เฮาเลยทดลองทดสอบเบิ่งครับผม
อ๋อ ครับพี่ก็คือปัญหาคือควายเฮามันอาจจะบ่สมบูรณ์ปานใดแต่ทีนี้เฮาอยากหาตัวช่วยแม่นว่าอยากให้มันสมบูรณ์
ครับผม ครับผม แม่นครับ
ขึ้นก็เลยมาพ้อผลิตภัณฑ์ของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์
แม่นครับ
ครับทาง Facebook ก็เลยตัดสินใจสั่ง
ครับผม
มาลองใส่เมืองเนาะพี่ครับพี่เต้ยครับหลังจากใส่แล้วนะครับผลนะครับจากบ่ใส่กับใส่พรีไบโอติกนี่รู้สึกแตกต่างบ่ครับพี่
ครับ รู้สึกว่าเอาควายหนึ่งมันสิอ้วนสิพี่ขึ้นเนาะโคตรหนังก็สิเหลี่ยมขึ้นนะครับ
ครับพี่ อ๋อครับ
มันก็สิว่าจังไดมันอยู่กับซุมือ
ครับ
มันเห็นการ
อ๋อ
เปลี่ยนมันเห็นความแตกต่างครับแม่นครับผม
การเจริญเติบโต อ๋อครับความแตกต่างของเขาทุกมื้อพัฒนาการว่าจากปกติที่กินกับบ่กิน
แม่นครับผม แม่นครับ ครับ แม่นครับ
ลักษณะนะครับมันจะเป็นแบบใดเนาะพี่เนาะ
ครับผม แม่นครับแม่นครับ
ครับพี่สุดท้ายนี่ครับพี่เต้ยผมอยากให้พี่เต้ยแนะนำเกษตรกรท่านที่เลี้ยง ควายไทยนะครับที่กำลังพัฒนาสายพันธุ์
ครับผม
อยู่เนาะพี่เนาะเชิญชวนแบบแนะนำเนี่ยว่ามันดียังไงนะครับช่วยแนะนำเกษตรกรที่กำลังประสบปัญหาแบบเลี้ยงแล้วควายเฮามัน
ครับผม
อาจจะบ่สมบูรณ์อยากให้มันสมบูรณ์นะครับ
ครับผม
อยากให้มันงาม
ก็อยากชักชวนเกษตรกรครับผมผู้ที่
ครับ
เลี้ยงควายเลี้ยงงัว ในสายพัฒนาครับผมให้ลองหันมาใส่เบิง
ครับ
มันสิอ้วนสิพี่บอก
อ๋อครับ
ของผมก็ถือว่า ผ่านอยู่ครับโอเคอยู่มันก็มีตั้งแต่ตัวอ้วนๆพี่ๆขึ้นอยู่
ครับ
ประทับใจอยู่ครับผม
อ๋อครับพี่
ครับผม
อันพี่เต้ยครับผมเห็นของพี่เต้ยนี่เป็นฟาร์มนะมันบ่ตรงนี้
ก็
ฟาร์มควาย
สิว่าฟาร์มก็จะว่าจังไดมัน
ครับ
หลายตัว10ตัวพุ่นเนาะ
ครับ
ก็บ่ได้ว่าฟาร์มดอก
ครับ
เอื้อนคอกควายมันบ้านๆเท่านี้แหละบ่มีซื้อฟาร์มบ่มีซื้อหยังบ่มีซื้อของหยังอยู่บ้านโคกศรีครับผม
อ๋อ ครับ ครับผมอันเพื่อเกษตรกรท่านใดที่เมืองคลิปนี้แล้ว สนใจอยากจะเลี้ยงควายหรือพัฒนาสายพันธุ์
ครับผม ครับผม
นะครับมีช่องทางฝากติดต่อบ่ครับพี่เต้ย
ครับผมช่องทางฝากติดต่อเนาะ
ครับ
ผู้ใดอยากได้ไปขยายสายพันธุ์ผู้ใดอยากได้ก็มีเปิดแบงอยู่
ครับ
มาเบิ่งมาน้ำกันครับผมอยู่บ้านโคกศรีตำบลบ้านฝางอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับผมช่องทางติดต่อกับเบอร์โทรนะครับผม
อ๋อ ครับ
065-273-0605อีกเบอร์นึงครับผม
ครับ
061-548-5342ครับผม
อ๋อครับ
ฝาก เลยนะครับเด้อครับ ครับผม
อ๋อได้ครับผม
ครับผม
ก็จะมีประมาณนี้เนาะท่านใดที่สนใจอยากปรึกษาวิธีการใส่หรือว่าจะเลี้ยงยังไงให้มันงามแบบนี้
ครับผม
เนาะครับก็สามารถโทรปรึกษาได้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ครับพี่เต้ยเดี๋ยวสุดท้ายไอ้ช่วงท้ายครับเดี๋ยวรบกวนพาชม พื้นที่ฟาร์มของพี่เต้ยนะครับผม
ได้ครับผมได้ครับผม
ครับผม
สิเป็น
ครับ
เลี้ยงอยู่นี่ก็มี4แม่ละเนาะครับผม
ครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากฝากเป็นตัวนี้ครับพี่เต้ยเดี๋ยวฝากพี่ไบโอติกไปให้ใส่อีก 2 ขวดนะพี่เนาะ
ครับผม ครับผม
ครับผม